สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานพาพี่น้องมาเที่ยวภูวัดภูดานไหจ้ะ นี่จ้ะ วัดภูดานไหนะจ้ะไปจ้าพี่น้องเขาไปชมข้างในกันนะจ้ะสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในจ้ะ ไปเบิ่งไปไหว้พระข้างในเนาะจ้ะ มาจ้ะตามสาวอีสานมาจ้ะ ไปดูข้างในกันนะคะ มาเลยจ้า ถอดรองเท้าก่อนนะจ้ะ ถอดรองเท้าก่อน มาจ้ะพี่น้องตามมาสาวอีสานมาจ้า งามบ่จ้ะพี่น้องธรรมชาติ ต้นไม้เพิ่นมีแต่ต้นงามๆจ้ะสาวอีสานละมัก นี่จ้ะ นี่ งามบ่จ้ะวัดภูด่านไหเนาะจ้ะ อยู่ อำเภอกุฉินารายณ์นะจ้ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นพระใหญ่ข้างในเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ข้างในนี่จะเป็น ย่างเขามาไหว้พระเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สิมี เพิ่นมาเที่ยวนะจ้ะเพิ่นมาไหว้พระ นี่จ้ะ ไปจ้ะไปข้างนอกก่อนเนาะจ้ะ ให้ เดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งอีกจ้ะ สาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งรอบๆข้างนอกก่อนเนาะจ้ะ มาจ้ะ นี่จ้ะ มีรูปปั้นหลายจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ พี่น้องบ่เคยมาก็มาได้เด้อจ้ะนี่ วัดภูดานไหนะจ้ะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ นี่จ้ะธรรมชาติร่มรื่นจ้ะพี่น้อง รูปปั้นสร้างแบบงามจ้ะหลายคัก สาวอีสานมานี่รอบที่ห้าแล้วเด้จ้ะ หากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ รอบนี้สาวอีสานก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แพนเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเบิ่งได้จ้ะ นี่จ้ะมาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งข้างหน้า นี่จ้ะ ย่างมาเลยจ้า อู้ ร้อนเท้าจังเลย นี่จ้ะพี่น้อง สาวอีสานมา รอบที่ห้าแล้วเนาะจ้ะ มายามใดก็งามตลอดจ้ะ วัดภูดานไหเนาะจ้ะ พี่น้องมีโอกาสกะ แวะมาชมมาไหว้พระ มาเที่ยวได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ร่มรื่นธรรมชาตินะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องตามสาวอีสานมาจ้ะ สาวอีสานมาก็สิฮ้อนแน่นะจ้ะพี่น้องเพราะว่า สาวอีสานมาบ่ได้มาตอนบ่ายๆนะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะองค์ พระเพิ่นปั้นไว้นะจ้ะ เหมือนจ้ะพระนอนก็มีนะจ้ะ นี่จ้ะ สาวอีสานก็บ่ได้เอาร่มมาเนาะจ้ะพี่น้อง ร่มอยู่ในรถพุ่นจ้ะ สาวอีสานสิเข้าฮ่มก่อนนะจ้ะ พี่น้องให้ตากล้องพาพี่น้องย่างเบิ่ง สาวอีสานฮ้อนจ้ะ นี่จ้ะ สาวอีสานเซาฮ่มก่อน ให้ตากล้องแพนให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะ นี่จ้ะรูปปั้นหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง งามคัก พี่น้องว่างามบ่จ้ะสาวอีสานพามาเที่ยว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวอีสานแหน่เด้อจ้า ยอดผู้ติดตามอีสานอีสานยังบ่ทันหลายเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเที่ยวเนาะจ้ะ เที่ยววัดภาคอีสานนี่ล่ะจ้ะ นะจ้ะพี่น้องมีองค์ ปู่ องค์ย่าพญานาคเนาะจ้ะ เพิ่นก็ปั้นได้งามเด้อจ้ะ มีสง่าบารมีจ้ะเบิ่งแหน่จ้ะ สาวอีสานละว่างามคักจ้ะรอบเนาะจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้องเราไปเบิ่ง หม้องถ้ำข้างในกันเนาะจ้ะ มาจ้ะตามสาวอีสานมาจ้ะ สาวอีสานพาพี่น้องไปเบิ่งถ้ำข้างในจ้ะนี่ นี่มีเจดีย์อยู่ข้างบน ตรงข้างล่างนั่นก็สิเป็นถ้ำเนาะจ้ะพี่น้อง สิมีไหว้พระข้างในถ้ำเนาะจ้ะ สาวอีสานมามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิดน้ำตกเนาะจ้ะ ปกติสาวอีสานเห็นเพิ่นเปิดน้ำตกอยู่ ตรงนั้นเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องนี่เป็นบ่อน้ำจ้ะ บ่อน้ำ นี่ก็บ่อน้ำจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพญานาคเก้าเศียรเนาะจ้ะ งามเนาะจ้ะ มาจ้าตามเขามาข้างในเนาะจ้ะ ย่างมาเลย งามบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง พี่น้องเขามาข้างในนี่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ พาพี่น้องมาเที่ยวจ้ามื้อนี้มาเที่ยววัดคือเก่าล่ะจ้ะ สาวอีสานก็มาหาไหว้พระนะจ้ะพาแม่มาไหว้พระจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า เข้ามาข้างในจ้ะ นี่จ้ะ เข้ามาไหว้พระข้างในเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หนูถ่ายให้ไหม <laughs> นี่จ้ะ เป็นพระข้างในนะจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง อันนี้ มีอยู่ข้างบนนะจ้ะ ข้างบน ข้างบนก็งามจ้ะพี่น้อง สวยงามจ้ะ ไปดูอันนั้น นี่มาดูตรงนี้จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะย่างไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มาจ้ามามาตรงนี้สิเป็น สาวอีสานบ่แน่ใจเนาะจ้ะว่าเป็น ว่าเป็น รอยอะไรรอยพระบาทหรือเปล่า ตรงนี้ นี่จ้ะนู่น สวย มีพระอยู่ข้างบนด้วย นี่จ้ะ ข้างบนก็งามเนาะจ้ะ นี่จ้ะอันนี้ก็สิเป็นข้างในถ้ำเนาะจ้ะ ไปจ้ะเข้าไปชมบรรยากาศรอบข้างนอกกันนะจ้ะ สิมีพญานาคอยู่รอบๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้องย่างมาจ้ะ สาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างนอกเนาะจ้ะ อุ้ยมืดจังเลย จ๊ะเอ๋ มาจ้า มารอบๆจ้าพี่น้อง เดินมาเรื่อยๆนี่จ้ะ เป็นสีมรกตนะจ้ะ งามๆจ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นรอบข้างนะจ้ะ เป็นรอบข้าง รอบข้างถ้ำที่เขาออกมาวังหันนะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมีองค์พระนะจ๊ะนี่ องค์พระอยู่ข้างๆนี่จ้า นี่จ้ะ เป็นองค์พระอยู่ข้างๆนี่จ้ะ อันนี้เป็น สายอีสานกะ บ่แน่ใจนะจ๊ะว่าเป็น รอยอะไร นี่จ้ะ มันก็สิถิ่มเงินถิ่มหยังลงไปนะจ๊ะ แก้วแหวน นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งองค์ปู่พญานาคนะจ๊ะนี่ เพิ่นปั้นงามงามจ้ะ สาวอีสานเข้าห่มผ้าจ้ะ สาวอีสานร้อน นี่จ้ะ นี่จ้ะย่างอ้อมไปข้างๆนะจ้ะ นี่จ้ะ เป็นพญานาคนะจ๊ะองค์ปู่พญานาค นี่จ้ะ นะจ๊ะหันไปเบิ่งองค์ปู่จ้ะสง่าบักคักเลยจ้ะข้างหลังพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ งามจ้ะพี่น้อง สาวอีสานมายามใดกะ งามจ้ะไปจ้ะสาวอีสานสิพาพี่น้องลงไปข้างล่างไปเบิ่งแกะสลักข้างล่างแล้วจ้ะ จะมีแกะสลักอยู่ข้างล่าง มาจ้ะพี่น้อง ออกมาจ้ะ โอ้ยสาวอีสานร้อนมากเลย ไปจ้าลงไปข้างล่างกันจ้ะ นี่จ้ะ ลงไปข้างล่างกัน ถ้ำอยู่ข้างล่างแล้วจ้ะ เป็นนี่จ้ะเป็นแกะสลัก นครพุทธานุภาพนะจ้ะข้างล่างจะเป็นแกะสลักหิน มาจ้ะทางลงกับบรรยากาศดีเด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่จ้ะ ทางลงก็ ร่มรื่นจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีจ้ะ มาจ้ะตามสาวอีสานมาสิไกลแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะตามสาวอีสานมาจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งถ้ำข้างล่างเลยนะจ้ะ มาจ้ะ พาพี่น้องไปดูข้างล่าง ไกลเนี่ย มาจ้ะพี่น้องสาวอีสานฮอดถ้ำหม้องแกะแกะสลักแล้วจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง มาจ้ะ ตามสาวอีสานมาจ้ะมาเบิ่ง ข้างในนะจ้ะว่าเป็นจั่งใด นี่ มาถึงแล้ว มา <laughs> นี่ เย็น นี่ก็เย็นนะจ๊ะอันนี้สิเป็น แกะสลักรูปหิน แกะหินนะจ๊ะ บ่ได้ปั้นเด้อจ้ะเป็นหินเนี่ย แกะจากหน้าผาหินเลยจ้ะนี่ เป็นรูปองค์พระนะจ๊ะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกจ้ะ เอิ้นว่าหกหยังหกปางบ่จ้ะ หกรูป นี่จ้ะแล้วก็มีพระสังกัจจายน์เนาะจ้ะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหน้านี่จ้ะ แล้วก็ข้างล่างก็สิเป็นแกะสลักพระนอนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ข้างล่าง เป็นพระนอนจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นแกะสลักองค์พระเนาะจ้ะ แล้วข้างนี้ก็สิเป็นพระสังกัจจายน์จ้ะ อยู่ข้างหน้า ก็สิมี พระเพิ่นมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะยามมื้อคืนก็ต้องกาง นี่เป็นคือมุ้งจ้ะเพราะว่ายุงหลายจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเป็นพระสังกัจจายน์จ้ะ องค์ใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ละจ้าวัดภูดานไหเนาะจ้ะ อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะอำเภอกุฉินารายณ์เนาะจ้ะ พี่น้องอยากมาเบิ่งมาชมก็มาได้เด้อจ้ะ งามจ้ะ ย่างบ่ทั่วพู้นละจ้าหลาย ไปจ้าสาวอีสานสิพาพี่น้องขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะอีกฝั่งหนึ่งสิเป็นแกะสลักหินคือกันจ้ะแต่ว่าสิมีเอ่อองค์ปู่พญานาคสามองค์เนาะจ้ะ เพิ่นปั้นอยู่หั้นคืองามจ้ะไปจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้เป็นรูปปั้นพญานาคเด้อจ้าองค์สีทองกับสีขาวสาวอีสานเว้าผิดเด้อจ้าพี่น้อง รูปปั้นพญานาคจ้าพี่น้องไปจ้าไปเบิ่งข้างล่างกันจ้าสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างล่างนะจ้าไปจ้ามาจ้าพี่น้องสาวอีสานไหว้พระขอพรก่อนลงไปนะจ้าเดี๋ยวสาวอีสานสิพาลงไปข้างล่างนะจ้าสาวอีสานขอไหว้พระก่อนนะจ้าไปจ้าพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างกันจ้านี่จ้าพี่น้องสาวอีสานพาพี่น้องลงมาเบิ่งองค์ปู่นะจ้าสิเป็นองค์ปู่สีเขียวแล้วก็สีส้มนะจ้าแล้วก็สิเป็นสีดำจ้าสีดำยังสร้างบ่เสร็จจ้าเบิ่งบารมีเพิ่นนะจ้างามคักสาวอีสานมาสาวอีสานละอ่อนซ้อนจ้าพี่น้องอ่อนซ้อนในความงามเนาะจ้าเบิ่งแหน่จ้าเพิ่นปั้นได้งามคักจ้าจักสร้างมาแต่ไสเบิ่งแหน่งามคักจ้านี่จ้าพี่น้องพี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะงามบ่จ้ะองค์องค์ปู่องค์ดำเนาะจ้ะอู้ยงามคักจ้ะงามทุกองค์เลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสร้างเสร็จสาวอีสานสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะอันนี้เพิ่นกำลังสร้างจ้ะบ่ทันได้แล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะงามบ่จ้ะนี่จ้ะสาธุเด้อองค์ปู่นี่จ้ะงามคักจ้ะพี่น้องงามบ่สาวอีสานว่างามคักจ้ะสาวอีสานมายามใดสาวอีสานก็อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้องเบิ่งองค์ปู่แหน่จ้ะงามคักอู้สาวอีสานอ่อนซ้อนงามคักจ้ะพี่น้องเดี๋ยวองค์ปู่องค์ดำแล้วแฮ่งสิงามจ้ะพี่น้องจ้ะไปจ้าพี่น้องมาเบิ่งทางนี้จ้ะทางนี้สิเป็นแกะสลักเนาะจ้ะแกะสลักรูปหินนะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะนี่ งามบ่จ้ะพี่น้ององค์ปู่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วแฮ่งสิงามเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นกำลัง สร้างองค์ปู่องค์ดำอยู่จ้ะองค์ปู่องค์ดำเพิ่นยังบ่ทันได้แล้วเนาะจ้ะ สาวอีสานมา เทื่อที่ห้าแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวองค์ปู่แล้วตรงนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วสาวอีสานก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเนาะจ้ะมาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนี่จ้ะ มาเบิ่งเพิ่นแกะสลักเนาะจ้ะ แกะอยู่หินเลยเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้ปั้นเด้อจ้ะ แกะสลักนี่จ้ะ แกะองค์พระนี่จ้ะ แกะจากหินเลยเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะเพิ่นใช้มือแกะจากหินเลยเด้อจ้ะ เก่งคักเนาะจ้ะผู้เพิ่นแกะ นี่จ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง สาวอีสานละว่างามคักจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สิเป็นองค์พระนะจ้ะ อยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ เก่งคักจ้ะผู้เพิ่นปั้นเพิ่น สาวอีสานว่าฝีมือดีคักจ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นไปบันไดส่องก็ได้จ้ะเพราะว่าอันนี้เพิ่นแกะเป็นพระนอนเพิ่นแกะตามรูปของหินนะจ้ะ เพิ่นแกะแบบตามรูปหินก็เลยเป็น องค์พระเพิ่นก็เลยนอนนะจ้ะไปส่องข้างบนลงมาก็สิเห็นนะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องสาวอีสานสิพาพี่น้องย่าง อ้อมไปทางนี้เนาะจ้ะสิมีเพิ่นแกะสลักหินน่ะจ้ะแกะเป็นรูปเต่าเนาะจ้ะ มาจ้ะ ย่างชมเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องก็สิมีเพิ่นแกะสลักรูปพระไปตลอดนะจ้ะนี่ ฟังนี่ เพราะว่าสาวอีสานต้องย่างย้อนกลับมาหม้องสาวอีสานไปหม้องหั้นเป็นแบบ สุดแล้วนะจ้ะเป็นเขต นี่จ้ะพี่น้อง ข้างบนนี่ก็แม่นนะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะทางนี้ก็แม่นทางนี้ก็แม่นจ้ะเพิ่นแกะสลักหินจ้ะ นี่ นี่จ้ะ งามบ่จ้ะ แม่ก็ไปดูเต่าหรือยัง หลานหน่อยก็บ่สำบายนะจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้อง รูปปั้น ข้างบนนู่นก็เป็นพุ่นจ้ะ เพิ่นปั้นงามงามเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเต่าจ้ะสาวอีสานพามาเบิ่งเต่า นี่จ้ะ นี่ แกะสลักรูปเต่าใหญ่เนาะจ้ะ กับ จ้ะพี่น้อง เป็นรูปเต่า นี่จ้ะเพิ่นแกะสลักจากหินเด้อจ้ะพี่น้อง เก่งคักจ้ะผู้เพิ่นแกะ หลานน้อยก็ย่างนำก้นน้าเด้นั่น นี่จ้ะ พาพี่น้องย่างเที่ยวนะจ้ะ เดี๋ยวสาวอีสานก็สิพาพี่น้อง ไปเที่ยววัดไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง ไปจ้าย่างไปเรื่อยๆจ้ะ สาวอีสานอยู่หลังกล้องเลยเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้สาวอีสานฮ้อนจ้ะ พาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เพิ่นก็แกะสลักหินเนาะจ้ะ นี่ หลานน้อยกะ ย่างนำก้นจ้ะ ติ๊กเดียวติ๊กเดียว ร่มรื่นเด้อจ้ะพี่น้องหม้องนี้บ่ฮ้อนจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็สิเป็น เพิ่นปั้นคือกันจ้ะ งามจ้ะพี่น้องข้างบนก็สิเป็นกุฏิเนาะจ้ะ เพิ่นก็บ่ให้เข้าไปแล้วจ้ะทางพุ่น ให้มาชมได้ ตรงนี้แล้วจ้ะ ตรงบนก็จะเป็น กุฏิของพระเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบ่ได้ให้ขึ้นไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยมาดูนี่ พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นปั้นรูปลิงเอาอั่น เอาน้ำผึ้งให้ ให้พระเนาะจ้ะ ถวายน้ำผึ้งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ งามจ้ะ สำหรับมื้อนี้สาวอีสานก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะจ้ะ สาวอีสานสิลาพี่น้องตรงนี้เลยจ้ะ สำหรับมื้อนี้สาวอีสาน ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะจ้ะสวัสดีจ้าฝากติดตามสาวอีสานในเด้อจ้าพี่น้อง